เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย กันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ตั้งใจให้แน่แน่ว ให้มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ ด้วยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ข้อมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาด บริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ แล้วก็มาสมมุติ ว่าภายใน ร่างกายของเรานั้นน่ะ ปราศจากอวัยวะ สมมติว่าไม่มีปอด ตับ ม้าม ไต หัวใจเป็นต้น ให้เป็นที่โล่งๆว่างๆ เป็นปล่อง เป็นช่อง เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชร ใสใส สมมติให้ เป็นปล่อง เป็นช่อง เป็นโพรง เป็นที่โล่งๆว่างๆ กลวงภายใน คล้ายท่อแก้ว ท่อเพชร ใสใส คราวนี้เนี่ย เราก็มา ทบทวน คำสอนของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร ผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ที่ท่านอบรมสั่งสอน เกี่ยวกับเรื่อง ทางเดินของใจ ซึ่งเป็นทางไปเกิด มาเกิด ของสัตว์โลกทั้งหลาย ทางเดินของใจนะมีทั้งหมด7ฐาน ฐานที่หนึ่งอยู่ที่ปากช่องจมูก ท่านหญิง อยู่ข้างซ้าย ท่านชายอยู่ข้างขวา ฐานที่สอง อยู่ที่เพลาตา หรือตรงที่ น้ำตาไหลตรงหัวตานั้นนะจ๊ะ ท่านหญิงอยู่ข้างซ้าย ท่านชายก็อยู่ข้างขวา ฐานที่สามอยู่ที่กลางกลักศีรษะ ในระดับเดียวกับหัวตาของเรา ฐานที่สี่ อยู่ที่ เพดานปาก ช่องปากที่อาหารสำลัก ฐานที่ห้า อยู่ที่ปากช่องคอ เหนือลูกกระเดือก ฐานที่หกอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับเดียวกับสะดือ โดยสมมุติว่า เราหยิบเส้นด้ายขึ้นมาสองเส้น นำมาขึงให้ตึง เส้นหนึ่งขึงจากสะดือ ทะลุไปด้านหลัง อีกเส้นหนึ่งขึงจากด้านขวา ทะลุไปด้านซ้าย ให้เส้นด้ายทั้งสองนั่นนะ ตัดกันเป็นกากบาท จุดตัดจะเล็กเท่ากับปลายเข็ม ตรงนี้แหละ เรียกว่าศูนย์กลางกายฐานที่หก ถูกกลางดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์หยาบ ใสบริสุทธิ์ โตเท่ากับฟองไข่แดงของไก่ ธรรมดวงนี้นะสำคัญมาก ถ้าไม่มีธรรมดวงนี้เนี่ยเรามาเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้ ธรรมดวงนี้จึงทรงรักษากายมนุษย์เอาไว้ ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมอง ชีวิตก็รุ่งเรือง ถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใส ชีวิตก็ร่วงโรย ถ้าธรรมดวงนี้ดับ ชีวิตก็ดับไปด้วย ธรรมดวงนี้จึงเป็นเครื่องยืนยันว่า ถ้าใคร ฝึกใจให้หยุดนิ่งแล้วเนี่ย จะต้องเข้าถึงกันอย่างแน่นอน ถ้าได้ทำก็ทำได้ ทำไม่ได้มีเพียงประการเดียวก็คือไม่ได้ทำ หรือทำไม่ถูกหลักวิชาเท่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นก็เป็นเครื่องยืนยันให้เราอุ่นใจว่า ทำความเพียรไปเถิด ให้ถูกหลักวิชาทุกวันทุกคืนในสม่ำเสมอ เราจะต้องเข้าถึงธรรมกันอย่างแน่นอน ไม่ถึงเป็นไม่มีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้เลิกวิตกกังวล เลิกท้อแท้ท้อถอยกัน เมื่อเรายังทำไม่ได้ผล เพราะธรรมตรงนี้เป็นเครื่องยืนยันว่าต้องได้แน่ๆ ฐานที่7นั้นนะอยู่เหนือจากฐานที่6นี้นะขึ้นมา2นิ้วมือ โดยสมมุติว่า เราเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางนำมาวางซ้อนกัน และนำไปทาบ ตรงจุดตัดของเส้นด้ายทั้งสอง สูงขึ้นมา2นิ้วมือ ตรงนี้ เรียกว่าฐานที่7ทั้งหมด7ฐาน เป็นทางเดินของใจ ไปเกิดมาเกิดต้องอาศัยทางนี้แหละ สำคัญทุกฐาน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือฐานที่7เพราะว่า เป็นที่เกิดที่ดับที่หลับที่ตื่น แล้วก็เป็นทางไปสู่อายตนะนิพพาน ทางหลุดทางพ้น จากกิเลสอาสวะทั้งหลายได้ เป็นทางเข้าถึงความสุขที่แท้จริง ความสมหวังในชีวิต แล้วก็เป็นทางที่จะทำให้ เราก็ถึงความรู้ที่แท้จริง ที่เกี่ยวกับความเป็นจริงของชีวิต ทำให้ชีวิตรอดปลอดภัยแล้วก็มีชัยชนะ แล้วก็เป็นทางที่จะเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวด้วย ฐานที่7นี้จึงสำคัญ เกิดดับหลับตื่น อยู่ที่ตรงนี้นะจ๊ะ เกิดเรามาเกิดแล้ว แต่ดับคือตายก็ต้องตายตรงนี้ และตรงนี้สำคัญ เป็นทางไปสู่ปรโลก ถ้าใสไม่เศร้าหมอง สุคติก็เป็นที่ไป ถ้าหมองไม่ผ่องใส ทุคติก็เป็นที่ไป หลักวิชานะมันมีกันอยู่ตรงนี้ เราฟังกันทุกอาทิตย์ เพื่อตอกย้ำ ความทรงจำของเราเนี่ยให้มันแน่นเข้าไปเรื่อยๆ จะได้ไม่ชะล่าใจไม่ประมาท ในเมื่อ เราจะหลีกเลี่ยงความตายและไปสู่ปรโลกไม่ได้ ต้องฝึกซ้อมตรงนี้เอาไว้ให้ดี ซ้อมกันทุกวัน วันละหลายๆครั้ง ทำให้เป็นให้ได้ ให้มันใสให้ได้ ฝึกซ้อมหลายวัน แพ้ชนะกันกับวันเดียว ในวันสุดท้ายเนี่ย สงคราม ศึกชิงภพ สุคติและทุคตินั่นแหละ เราจะเอามาใช้ตรงนี้เนี่ย ถ้าใจใสแล้ว มันจะมีแต่ภาพดีๆมันเกิดขึ้น เราจะหนีภาพไม่ได้นะจ๊ะ กรรมนิมิต กรรมารมณ์กรรมนิมิต หนีภาพของการกระทำไม่พ้นเลยเนี่ย ซึ่งกรรมนิมิตจะทำให้เราเข้าถึงคตินิมิต ก็จะมีภาพคตินิมิตอีกนั่นแหละ ภาพที่จะไปสู่คตินั่นแหละ จะทุคติหรือสุคติ เพราะฉะนั้นภาพสุดท้ายต้องสดใส ต้องสวยงาม เป็นภาพสรุปงบดุลของชีวิต และภาพอะไรไม่เกินไปกว่า ดีเกินไปกว่า ภาพดวงธรรมหรือองค์พระ จะเริ่มต้นด้วยภาพอะไรก็แล้วแต่ เวลาใจใสแล้วต้องได้ภาพอย่างนี้ ดวงใสหรือองค์พระใสๆที่จะนำเราไปสู่ สุคติภพ เพื่อทำให้ชีวิตหลังจากตายแล้วนั่นนะ มีแต่ความสุขสมหวัง อันยาวนาน กว่าตอนที่ มีกายมนุษย์นี้อยู่นะ มันนานถ้าจนกระทั่ง เรานึกไม่ถึง หรือไม่ค่อยจะเชื่อซะด้วยมันจะนานอะไรจะขนาดนั้น ทั้งสุคติแล้วก็ทุคติ ทุคติเป็นสิ่งที่ไม่ควรไป แต่สุคติ เป็นสิ่งที่ควรไป ในการที่ เรามาฝึกฝนอบรมใจเนี่ย ฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่ง ก็เพื่อต้องการให้ใจใสๆเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ให้เราได้มีความสุขในปัจจุบันทันทีที่เข้าถึง เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ ที่เราไม่เคยนึกเลยว่ามีความสุขชนิดนี้มาก่อน แต่จะทำให้เราได้เรียนรู้ เรื่องราวความจริงของชีวิตเพิ่มเติมขึ้น จากที่เราได้รู้ได้เห็นด้วยตามนุษย์เนี่ย มันจะมีความรู้ที่เพิ่มเติมขึ้น เป็นความรู้ที่ยิ่งใหญ่ ที่จะทำให้ชีวิตปลอดภัยและก็มีชัยชนะ มีความสมหวัง ในเมื่อใจหยุดนิ่งแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญด้วย ก็ต้องซ้อมต้องฝึกเอาไว้ นี่คือกรณียกิจ คือกิจที่แท้จริง หรืองานที่แท้จริงของมวลมนุษยชาติ ของตัวเรา ส่วนกิจอย่างอื่นเป็นอกรณียกิจ ที่จะไปเที่ยวเตะสนุกสนานเพลิดเพลิน เพราะมันก็ไม่ใช่มีประโยชน์อะไร โลกใบนี้ที่เรามาเกิด ไม่ใช่เป็นโลกแห่งความสนุกสนานเพลิดเพลิน แต่เป็นโลกแห่งการสร้างบารมี เติมบุญเติมบารมีของเราเนี่ยให้มันกลั่นกล้า เพิ่มเติมขึ้น มีธรรมาหากิน กับธรรมาสร้างบารมีเท่านั้นแหละ ที่เป็นเรื่องหลัก เมื่อกายหยาบต้องกินต้องใช้เราก็ทำมาหากินกันไป ประกอบสัมมาชีวะกันไป แต่กิจที่แท้จริงคือการหยุดนิ่ง หยุดนิ่งเป็นกรณียกิจ เป็นงานที่แท้จริง ของตัวเราและมวลมนุษยชาติทั้งหลาย เพื่อให้ใจมันใส พอตอนสุดท้ายของชีวิต ที่เราหลีกเลี่ยงภาพไม่ได้ เราก็จะต้อง ให้ได้ภาพที่ดี นี่พูดถึงการตายอย่างปกติ ที่ไม่ใช่โดยอุบัติเหตุนะจ๊ะ เราหนีภาพไม่พ้น เพราะฉะนั้นต้องให้ใสเอาไว้ ฝึกกันไปทุกๆวัน จะต้องสมหวังกันอย่างแน่นอน อย่าไปท้อแท้ อย่าไปท้อถอย อย่าไปเกียจคร้านขี้เกียจปฏิบัติธรรม แต่ขยันทำอย่างอื่น อย่าไปใช้ชีวิตอย่างนั้นกันนะลูกนะ เรามีเวลาอยู่ในโลกนี้นะ จำกัด จำกัดจริงๆ ไอ้ที่ผ่านมาก็ทิ้งเปล่าไปซะตั้งเยอะ เพิ่งสร้างบารมีกันไปได้นิดๆหน่อยๆ และเวลาที่เหลืออีกเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะ มันนิดเดียวจริงๆ เพราะฉะนั้นจะต้องเอาเวลาที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดนี้เนี่ย เอามาใช้ให้มันมีคุณค่าให้มันเป็นประโยชน์อันสูงสุด โดยการสั่งสมบุญบารมีทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนาเป็นต้น โดยเฉพาะตอนนี้ เรากำลัง จะทำกิจสำคัญคือภาวนา ซึ่งฐานที่7ตรงนี้ เหนือสะดือขึ้นมา2นิ้วมือ หรือเหนือฐานที่6ขึ้นมา2นิ้วมือจำให้ดีนะลูกนะตรงนี้ คราวนี้เราก็น้อมเอาภาพ องค์พระ ในกลางดวงแก้ว องค์พระ กลางดวงแก้ว ที่ท่านนั่งหลับตา เจริญภาวนาหันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรานั่นนะ คือมองจากด้านบนเนี่ย ลงไปด้านล่าง ตั้งแต่ปลายเกศดอกบัวตูม ที่ตั้งอยู่บนจอมกระหม่อม บนพระเศียร ที่เรียงรายไปด้วยเส้นพระศกเส้นผม ที่ขดเป็นทักษิณาวัตร หมุนขวาตามเข็มนาฬิกา เรียงรายกันอย่างเป็นระเบียบเป็นท่องแถวอย่างนั้น ที่เรามองเห็นเนี่ยพระเศียรตั้งอยู่บน บ่าคอเนี่ยเราไม่เห็นหรอก บนบ่าทั้งสองบนไหล่ แขนทั้งสอง ฝ่ามือที่หงายขึ้น นิ้วชี้ มือขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายเหมือนกายหยาบอย่างนี้แหละ วางบนหน้าตักที่ขาขวาทับขาซ้าย ใส ตั้งแต่ใสเหมือนน้ำ ใสเหมือนกระจก ใสเหมือนเพชรที่ต้องแสง มีประกายเจิดจ้า นั่งอยู่บนแผ่นชาน ในกลางดวงแก้ว ที่ครอบเอาไว้ อยู่ในกลางดวงแก้ว จำภาพนี้ให้ดีนะลูกนะ นึกบ่อยๆ ที่นอกเหนือจากเวลานั่งให้นึกเอาไว้ นึกบ่อยๆ เดี๋ยวเราก็นึกได้ นึกได้มันก็เห็นได้ มันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะ ที่เรายังเห็นไม่ได้ก็เพราะเรายังนึกไม่ได้ที่นึกไม่ได้เพราะมันไม่ค่อยจะนึกกันมันไปนึกเรื่องอื่น เรื่องคนสัตว์สิ่งของทำมาหากินครอบครัว เรื่องอะไรที่ มันไม่ค่อยจะเข้าท่าเท่าไหร่นะ ไม่เป็นสาระไม่เป็นแก่นสาร แล้วก็เอาไปใช้ในตอนช่วงสุดท้ายของชีวิตไม่ได้นะ มักจะเป็นนึกกันในเรื่องอย่างนั้น เปิดทีวีดู เปิดวิดีโอดู ดูหนังดูละครอะไรกันไป ซึ่งขืนเอาภาพเหล่านั้นให้มันติดกลางใจ เวลาตายจะไปไหนก็นึกเอาก็แล้วกัน แต่ภาพที่สำคัญเนี่ยมันไม่ค่อยจะได้นึก ซึ่งเป็นภาพที่สำคัญต้องเอามาใช้ ถ้าเรานึกบ่อยๆก็นึกได้นะลูกนะ นึกได้มันก็เห็นได้ เห็นไหมมันเป็นขั้นเป็นตอนไป เรานึกได้ มันก็เห็นได้ พอเห็นได้ เราก็ศึกษาได้ ศึกษาความรู้ภายใน ความรู้อันยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ เราก็จะได้ความรู้เพิ่มเติม จากที่เราได้เคยศึกษา ว่าชีวิตมนุษย์มีแต่เรื่องกิน เรื่องกาม เรื่องเกียรติ วนเวียนกันอยู่อย่างนี้ เรื่องกลัว กิน กาม เกลียดกลัวเนี่ย หรือ ได้อ่านหนังสือหนังหา ได้เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมบ้าง เรื่องอบายภูมิอะไรต่างๆเหล่านั้น แต่ว่า มันยังเป็นความรู้ในระดับพื้นผิว ทราบแต่มันยังไม่ซึ้ง มันยังตื้นๆอยู่ ทีนี้พอเรามาทำอย่างนี้ได้ เราก็เรียนรู้ได้เพิ่มเติมว่า ภายใน กายของเรานี่เนาะ เมื่อใจหยุดแล้วเนี่ย มันมีแสงสว่างในตัว ที่นอกเหนือจากแสงสว่างภายนอก ที่เราเคยเห็น แสงสว่างจากดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาว แสงไฟฟ้าที่มนุษย์ประดิษฐ์แสงไฟแสงเทียนอะไรอย่างนั้นเป็นต้น ว่ามันมีแสงในตัวด้วยนะ แต่มันเนียนละมุนละไม ละมุนละไมตา แตกต่างจากแสงภายนอก เห็นไหมจ๊ะ ความรู้เราเพิ่มเติมแล้ว มันมีความสุข ที่แปลกแตกต่าง ลึก กว้าง ไม่มีถ้อยคำที่จะเอามาใช้ กับความสุขภายในที่เราได้ไปสัมผัสนี้นะ แต่เรารู้ด้วยใจ ยากที่จะรู้ด้วยคำ ด้วยถ้อยคำ เห็นไหม เรามีความรู้เพิ่มแล้ว ว่ามันมีความสุขชนิดนี้อยู่นะ เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย แล้วก็เพิ่มเติมไปอีกว่า ไอ้ข้างนอกเนี่ยที่เราเคยเจอ ไม่น่าจะเรียกว่าความสุข มันน่าจะเรียกว่าความเพลินมากกว่า สนุกสนานเพลินๆให้มันผ่านไปวันๆอย่างนั้น เห็นไหมจ๊ะ ความรู้เพิ่มไปแล้ว พอหยุดไปได้อีกระดับหนึ่ง มันมีดวงธรรมภายในนะ ดวงกลมๆภายใน มันก็กลมเหมือนดวงแก้วภายนอก แต่ทำไมมันความรู้สึกมันแตกต่างจัง จากการที่ เราเห็นดวงแก้วภายนอก กับเห็นดวงธรรมภายใน เห็นดวงแก้วภายนอกมันก็เห็นแล้วก็เฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์มันธรรมดาธรรมดา แต่เห็นข้างในมันปลื้ม มันลื่นเริง เห็นภายในเนี่ยมันลื่นเริง เหมือนกำลังดูเพลินๆ เปลี่ยนไปอีกมิติหนึ่ง เหมือนเราหล่นไปในสถานที่ลื่นเริง ที่มีความบันเทิงใจแตกต่างจาก สถานที่ลื่นเริง ที่เราเคยเจอนะ มันมีชีวิตชีวา ไปทุกระบบประสาทและกล้ามเนื้อ และดูเหมือนมันจะขยาย ไปไม่มีที่สิ้นสุด นี่เป็นความรู้เพิ่มเติมเห็นไหมจ๊ะ เดี๋ยวก็เพิ่มเติมเห็นกายในกายแหละ ภายในนี่มีกาย มนุษย์ละเอียด มีกายทิพย์พรหมรูปพรหม กระทั่งมีกายธรรม พระรัตนตรัยในตัว เห็นพระรัตนตรัยในตัว เห็นไหมจ๊ะ ความรู้เพิ่มเติมไปเรื่อย ไม่มีที่สิ้นสุดเลย เหมือนเราเอาเถาปิ่นโตมาเปิด ชั้นแรกว่าอร่อยแล้ว ชั้นถัดไปอร่อยเพิ่มขึ้น แต่เป็นเถาปิ่นโตที่ไม่มี ชั้นที่สิ้นสุด พอเป็นชั้นเป็นชุด เป็นชั้นเป็นตอนเป็นภาคเป็นพลุดไปเลยเยอะแยะ สนุกสนานบุญบันเทิง นี่คือเรื่องราว ความรู้ภายในที่เพิ่มขึ้น จนกระทั่งออกไปใน มหาสมุทร แห่งความรู้แจ้งเห็นจริง ความรู้อันยิ่งใหญ่ที่ไม่มีขอบเขต Unlimited Knowledge ทีเดียว ความรู้ที่ไม่มีขอบเขต โอ้โห สนุกสนานเบิกบานไปเรื่อยๆ นี่นะจ๊ะ เราจะได้เรียนรู้เพิ่มกันไป เพราะฉะนั้นอย่าไปขี้เกียจนั่งกัน ให้ขยัน แล้วก็เป็นทางมาแห่งบุญของเราด้วย บุญจะเกิดขึ้นทุกวันทุกคืนแหละ ร่างกายมันเสื่อมไปทุกๆวัน โรคภัยไข้เจ็บก็ปรากฏเกิดขึ้น ความชรา ความเหี่ยวย่นที่เราไม่ต้องการ มันปรากฏ แล้วเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ เรี่ยวแรงก็ลดน้อยถอยลงไป เพราะฉะนั้นใช้กายมนุษย์หยาบนี้นะ ให้เป็นประโยชน์นะลูกนะ ศึกษาฝึกฝนกันไปเรื่อยๆ เดี๋ยวใจของเราก็จะหยุดจะนิ่งได้ พอหยุดนิ่งได้ก็เข้าถึงความเป็นจริงของชีวิต เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจำภาพเอาไว้ องค์พระกลางดวงแก้ว จำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ค่อยๆนึกไป แต่เวลาเราไปนั่งที่บ้านหรือในอริยบทอื่น เราก็เอามาตั้งไว้ตรงนี้เลย ไม่ต้องไปเริ่มฐานที่1มาถึงฐานที่7นะจ๊ะ ไม่หยุดมันนิ่งตรงนี้แหละ ให้ใจหยุดใจนิ่งให้ใจใส นึกบ่อยๆก็นึกได้ นึกได้บ่อยๆก็เห็นได้ เห็นได้บ่อยๆก็เข้าถึงได้ เข้าถึงบ่อยๆก็ศึกษาได้ มันจะเป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนี้ เขาทำกันได้เยอะแยะ เราเป็นคนเช่นเดียวกับเขานี่แหละ ถ้ามีความเพียรไม่น้อยหน้าเขา เราก็ต้องทำได้นะลูกนะ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ให้ตรึกถึงองค์พระใสๆ นั่งอยู่ในกลางดวงแก้ว หันหน้าออกไปทางเดียวกับตัวของเรา มองไปอย่างสบายๆ ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น เมื่อยก็ขยับ ฟุ้งก็ลืมตา หายฟุ้งเราก็หลับตาลงไปใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการกันไปเรื่อยๆ ไม่ช้าก็จะสมหวังดังใจ เพราะฉะนั้นต่อจากนี้ไป ตั้งใจปฏิบัติธรรมให้ดีนะจ๊ะ จะภาวนาสัมมาอรหังประกอบไปด้วยก็ได้ หรือจะไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร ฝึกใจหยุดนิ่งให้ใจใสๆ ฝึกไป ประคองใจไป ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัวกันทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ